ฝากกดติดตามช่องสำรองเจมี่กันด้วยนะ และช่องไลฟ์สดใต้คอมเมนต์
โอเค จัดการไป ก็ถือว่าเลิศถือว่าปัง 13 free spin ของเรากับเกม Way of the Qilin นะคะ จัดให้ไป 4,484 บาท
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรไปเรียกพ่อแม่มึงมาดูด้วยอีดอก
สวัสดีค่ะ พบกันกับเจมี่กะหร่อยอย่างเช่นเคยนะคะ กับวันดีๆ วันที่แสนพิเศษกันแบบนี้ มาวันนี้ก็อยู่กันกับ Way of the Qilin นะ วิถีแห่งกิเลนของเรานั่นเอง หลายคนก็คงจะเคยเล่นกันแล้วเกมนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวมาดูเจมี่ลองเล่นให้ดู กันก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็ทุน 1,000 บาทนั้นเพื่อเราจะมาเพื่อซื้อ feature buy กัน นี่ซื้อกันไปเลยวันนี้ขอไม้หนึ่งจบๆไปโอ้ อุ้ยใครมา กินต้มอึ่งแถวนี้ไม่ทราบ มาซื้อกัน 750 บาทนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊หมี่กะหร่อยกันด้วยนะคะเราแจกโค้ดเครดิตฟรีกันทุกวันนะเจอกันได้ในไลฟ์สดของเจ๊หมี่นะคะเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 8 โมงเช้ากันเลยสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมค่ะอย่าลืมรีบกดกันเลยนะจ๊ะแล้วก็พฤหัสและวันอาทิตย์นะคะเจอกันเวลา 4:00 นจนถึง 7 โมงเช้าเราจะมาไลฟ์คู่กันกับอารีเกี่ยวหวดเทพสล็อตของเรานั่นเองใครที่อยากดูก็รีบกดกันได้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะขอเริ่มกันเลยนะ750 บาทของเราจะได้จะปังกันเท่าไหร่มาดูกัน จัดไป ได้ไปเท่าไหร่กี่ free spin โอ้ยเราได้คูณ1มา1เท่านั้น ไปสวยๆ10 free spin กับคูณ2ของเรานั่นเองก็ถือว่าจัดได้อยู่นะเพราะปกติจะได้แค่คูณ2แล้วก็8 free spin แต่วันนี้ได้10 free spin ก็โอเค ได้หมุนฟรีมาอีก1จ้า สวย เราซื้อไป750 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราอุ้ยได้หมุนฟรีมา2สวยงามแบบนี้สวยงามเว็บของเราเป็นเว็บตรงนะจ๊ะไม่ใช่เว็บเอเย่นนะไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีการปรับอัตราชนะนะเพราะว่าทำทุกอย่างผ่าน auto อัตโนมัตินะจ๊ะไม่ได้ผ่านอัตโนมือไม่ได้ผ่านมือใครทั้งนั้น มั่นใจไร 100% เจมี่กระรอยขอการันตีให้เขาเองเลยกูไม่ได้ ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะแต่กูมั่นใจมากว่า แตกแจกจริงเพราะว่าเราแตกกันมาแล้วแจกกันมาแล้วจ้า ถึงทุนน้อยถึงทุนฟรี แล้วแต่ก็ถอนได้นะคะ ไม่ติดเงื่อนไขนะคะเพื่อนๆลองดูลองดู ใครที่ไม่มีทุนสามารถเข้ามารับเครดิตฟรีกันได้ในไลฟ์สดของเจมี่นะ กดติดตามกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ ไลฟ์สดของเรานะจะไม่น่าเบื่อกันอีกต่อไป เพราะว่าเรามาไลฟ์กับ stream เกม ROV ใครสตรีมเมอร์ ใครสาย pro player สามารถเข้ามาติดตามเจมี่กระร่อยกันได้เลยนะจ๊ะ นี่โอ้โหคูณ25ไปยังเหลือ8 free spin ไป 3,982 บาท เหลือ8 free spin แล้วคูณ25โอ้โห คูณมาดีมากนะ แล้ววายมาเต็มหน้า นี่ โอ้ย คูณ27ไป J มา J แถว2ต้องเข้าแล้ว โอ้ย ไม่เข้าว่ะ เหลือเชื่อ ความจริงต้องเข้าแล้วเนี่ย เพราะว่าปากศักดิ์สิทธิ์มาก สาลิกาลิ้นทอง เดี๋ยวนี้มาหน้าทองก็ยังมีนะจ๊ะ คูณมาคูณมาหน่อย 3-4 พัน อุ้ย ได้ดิ ได้ดิ วายมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ยสามไม้สุดท้ายเริ่มแห้งแล้ว เริ่มเค็มแล้ว ไอสัตว์เค็มเกลือๆแล้ว แต่ไม่เป็นไรเราซื้อไปแค่750 บาทเท่านั้น ได้ถุงทองมาหน่อยเด้ โอเค จัดกันไป ก็ถือว่าเลิศถือว่าปัง 13 free spin ของเรากับเกม Way of the Qilin นะคะ จัดให้ไป 4,484 บาท สุดยอด สุดยอด ไม้เดียวจบไปนะ 750 ได้มา 4,700 โอ้ย เลิศไม่ไหว ปังไม่ไหว รีบกดรีบตามกันก็มาได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ